กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามา unbox นี่กันครับผม นี่เลยจะ มาแล้วครับผมแบบ special เลยอันนี้หายากครับผม ราคาก็แรงเอาเรื่องด้วยนะฮะ กับนี่เลยครับชื่อว่า WCF One Piece Luffy Gear 5 Special นะครับผม อันนี้เป็นล็อตไทยนะครับพิมพ์ทอย ราคาที่โดนมาก็ประมาณ 2,300 บาทนะครับผม มีทั้งหมด 5 กล่องนะฮะ A B C D E F G เฮ้ยจะที่ไหนล่ะ เต็มที่เลยครับผม โอ้โห แน่นๆ นะครับผมน่าโดนทุกตัว แล้วก็แพงทุกตัวนะฮะ <laughs> เอาเรามา unbox ดีกว่านะครับผม มากล่องแรกเลยเป็นกล่อง A ครับผมกำลังใช้ท่าหมัดยางยืดแส้ทาวันอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม มาแกะกัน อย่าชักช้า แกะได้แกะ ดูซิว่าจะมีกี่ part ทุกๆตัว แต่กูคิดว่าน่าจะตัวเสาฐานแล้วมั้งนะฮะผม ง่ายๆ อ่ะตัดเสร็จแล้ว เอ้ย ผมลืมให้ดูกล่องเลยเนี่ย ให้ดูกล่องก่อน ลืม sorry กล่องจะประมาณนี้นะครับผม ดิมทอยล็อตไทยนะครับ สวยๆเลย ประมาณนี้ ไม่อะไรมากนะ แกะกันมา มีทั้งหมด3 part โอ้โห ใช่เลยที่คิดเอาไว้ มาตัดกัน เรามาดูตัวโมเดลกันดีกว่านะครับ นี่ตัวโมเดลก็จะประมาณนี้ อุ้ยสวยนะเนี่ย ถ้าเป็นงานจับก็จะอีกแบบนะครับผม อีกท่าหนึ่ง ท่าลูฟี่เขาเยอะนะครับผม จัดเต็มนะครับ โอเค มาประกอบกันดีกว่าครับ Let's go มาตัวกับเสาก่อนเลย ใส่ง่ายๆ ฐานมา โอ้ สบายสบายชิวๆครับผม มาแล้วครับ นี่ลูฟี่เกียร์5สวยๆนะครับผม มาตัวต่อไปกันต่อครับผม อย่าเสียเวลา กล่องที่2 กล่อง B ครับ กำลังเป็นท่าแบบปลาใส่ฟ้าใส่ไคโดแล้วฮะ ว้าว มาแกะเลย แกะกันเลย อุ้ยหนาอยู่ไหมเนี่ยหนาเพราะสายฟ้านะ โอ้โห จริงด้วย หนาเพราะสายฟ้า แท่งซะใหญ่เลย ที่ดูจากกล่องนะว่าแท่งเล็กกว่านี้เนี่ย โอ้ my goodness ตัวค้ำน่าจะเป็นตัวค้ำไม่นี่แน่เลย โอ้ ไม่แฮะ มันเป็นตัวค้ำสลับสายฟ้าด้วย มันไม่ได้มีแค่4 มันมี5เลย ก็ว่ามันหนาๆกล่องนี้นะฮะ โอเค ตัวโมเดลก็จะประมาณนี้ครับผม ของลูฟี่ ท่าปลาสายฟ้า จับทุกอย่างเป็นยางได้หมดเลย อย่างโกงนะฮะ ร่างนี้ นะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาประกอบกันทีเดียวแล้วกันนะฮะ มานะครับ มาประกอบกันดีกว่าสายฟ้านี่ไม่ต้องดูหรอกมั้ง <laughs> detail ไม่ได้เยอะ เอาตัวก่อนแล้วกัน ตัวกับเสาแป๊บนึงนะ หามุมก่อนปึ๊บอย่างนี้แน่เลย อันเล็กๆ เสียบเข้าไปในใต้เสื้อก่อน โอ้ระวังเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับผม ข้างหลังตรงหมวกอ่ะ มันค่อนข้างน่าจะเปราะบางหน่อย มี2รูตรงฐาน คิดว่าน่าต้องไปแถวไหนนะ ยากจัง สักครู่นะฮะ นี่ครับ เสร็จแล้ว หลังจากการหาตัวอย่างประกอบนะครับผม อันนี้เอาที่ไว้ดามขาครับ ส่วนสายฟ้ามันต้องใส่ข้างหลังฮะ ตรงเมฆมันนี่ มันจะมีรูมันอยู่ฮะตรงเนี้ย ใส่พอดีเลยนะครับ ข้างหลังอีกอันนึงก็จะใส่ตรงข้างหลัง ข้างหลังก็ต้องเป็นเสาแบบยึกๆนะครับผม ใต้มันใต้เสื้อ ก็จะได้ประมาณนี้ฮะ <laughs> หาวิธีแบบเหนื่อยมาก ถ้าไม่หาตัวอย่างมานี่งงนะฮะเนี่ย ได้แล้วครับ 1 อันเสร็จแล้วใช้เวลาเหลือเกิน สายฟ้าอาจจะใหญ่ไปหน่อยแล้วกันนะฮะ มากล่องต่อไปเลยดีกว่านะครับผม กล่องที่3 กล่องนี้นะครับผม ลูฟี่นอนชิวๆครับผม กล่องที่ C นะครับผม กล่องตัว C มาแกะกัน ดูซิวันนี้มีกี่ part ครับทั้งหมด แต่ว่าถ้าได้ง่ายๆก็3 part นะครับผม มาดูตัวโมเดลครับผม ตัวโมเดลก็ประมาณนี้ นี่ นั่งนอนชิวๆครับผม ไม่ต้องทำอะไร <laughs> อันนี้ก็ชิวเกินพี่ โอเค วางไว้ก่อนครับโมเดล เดี๋ยวเรามาประกอบกันทีเดียวสักครู่นะ ประกอบกันดีกว่า โอ้ อันนี้เสายาวนะ น่าจะใส่ไม่ยากนะครับผม เดี๋ยวหามุมก่อนว่าอันไหนมันใส่ได้เข้าท่ากว่า อันยาวมากกว่า แล้วใส่ตัวฐานไป หานิดนึงซึบ ให้มันพอดีกับตัวฐาน มันจะได้ไม่หนักเกิน แล้วก็ไม่ล้มด้วย โอเค โมเดลหน้าตาประมาณนี้ฮะ สวยอยู่ฮะ มาตัวต่อไปดีกว่าครับผม มาตัวต่อไป โอเค กล่องดีครับผม กล่องที่4แล้วก็เป็นแบบทำตาตลนนะครับผม เหมือนในเลยในการ์ตูน <laughs> อารมณ์แบบทอมแอนเจอรี่อะนะ มีทั้งหมด3 part นะครับ นี่ครับ detail ของมังกี้ดีลูฟี่ฮะ อย่างนี้เลย <laughs> ถ้าตลกก็ตลกกันนะ เข้าท่าอยู่ โอเค มาวางไว้ก่อน โอเคมาฮะมาประกอบกันดีกว่านะครับผม นี่เลยใส่ตรงกางเกง เสียบเข้าไป เสาใหญ่เนี่ย นี่ครับเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้มีคลิปตัดไปนิดนึงนะฮะ พอดีว่าเมมมันเต็ม โอเค ต้องรีบใส่แล้วนะฮะ โอเค กล่องที่5ครับผม กล่องที่5ผมแกะไปแล้วนะครับผม <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผม เป็นลูฟี่วิ่งครับผม วิ่งแบบการ์ตูนนะฮะ นี่โมเดลก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค Detail ใช้ได้อยู่ฮะ เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาประกอบแป๊บนึงนะ สักครู่ โอเค มาประกอบกันครับผม ตัวเสาฐานแน่นอน เอาใส่ตัวก่อนเลยเสาเนี่ย ผ่านมาครับ โอเค เสร็จแล้วครับผม ประมาณนี้ครับผมโมเดล แหมวิ่งแบบล้อฟรีจัดนะครับผม โอเค สวยงามนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ unbox ของ Luffy Gear 5 Special นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเร็วไปหน่อยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวว่าเมลมันจะเต็มแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอาล่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมกันนะครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วว่า unbox อะไรต่อไป ก็โปรดติดตามต่อไปนะครับผม วันนี้ไปก่อนแล้ว See ya บ๊ายบายครับผม